ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้องอ่ะ
ร้องค่ะร้อง
ร้อง เขาร้องเขาร้อง
เอ้ย
ร้อง มึงตีดิ
เฮ้ย
สองมาตรฐานเหรอ
พี่ติ๊กนะเนี่ย
ติ๊กไหน
เอ้าติ๊ก ที่มัน กูทำไม่เป็นแบบมึงไง ทำยาก
เขาร้องตีด้วย
ร้องค่ะ เมื่อคืนฉันฝันพิกล ฝันว่าได้ขับรถยนต์ ขึ้นไปบนดาดฟ้า ขับไปขับมาล้อหลุด ขับรถชนตูดเทวดา เมื่อคืนฉันฝันประหลาดฝันว่าได้ใส่ชุดขาดมันขาดไปขึ้นคน
ร้องอะไร
จะตื่นลืมตา อะไรวะ
อะไรลูก
เอาใหม่ค่ะขออีกทีค่ะ
อีกที
ไหว
เมื่อคืนฉันฝันประหลาดฝันว่าได้ใส่ชุดขาด มันขาดไปขึ้นค่อนคืนฉันตกใจตื่นลืมตาอ๋อฉันนอนแก้ผ้าทั้งคืน เมื่อคืนฉันฝัน
โอ้ย นางเอกมึงไม่ได้นอนเหรอ
ทำไมอ่ะ
ฝันตลอดเลย
คือ
เฮ้ย เป็นคนไทยป่ะ
ทำไมอ่ะ
เป็นคนไทยป่ะ เอาภาษาไทยไปท่องไว้สองคำ
ว่า
หนวกหู เออ
แฟนคลับหนูค่ะ
ก็รู้แล้วไงเขาไม่ได้กรีดพี่ไงแต่ว่าบอกให้ฟัง
โอ้โหพี่คือว่าหนูจำไม่ค่อยได้แต่หนูอยากร้อง
ได้เลยเลยโอ้ยร้องได้2 วัน 3 วัน
ใช่ค่ะ
ตื่นมาคุยกันนะบ้าง
ก็หนูชอบฝันนะคะคุณน้า
ฝันเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวแต่สบายเลยจ้า
อ่ะเข้าเรื่องเลยนะคะ ข้าพเจ้าเองให้นามว่ากุสุ
ลูอุ้ย ไปนึกถึงหน้าไอ้ไข่ลู
อย่าไปนึกดิ
นี่
ขอโทษนะ
นี่
ไป ไปไปไกลไกลไล่ใคร
ไล่แก
อ้าวผมไล่น้าทำไมอ่ะ
คุณนาคะหนูเป็นนางเอกค่ะหนูก็ต้องกุสุมาสิคะกุสุรูนี่ไม่มีหรอกค่ะคุณนา
รอเล่งนะ
ให้เกียรติหนูด้วยหนูเป็นนางเอกเสียภาพพจน์หมด
ไม่ทันแล้วมั้งทำมาขนาดเนี้ย
หนูมาเพื่อน้านะคะ
โอเคจ้ะน้าดีใจ ดี หยอก
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่
น้าหยอกน้าหยอก
เราเองให้นามว่ากุสุ
มา
เราเองเป็นคนรักของจักร
เด็ด
แต่ว่าตอนนี้เรากุสุ
มา
ถูกไอ้ไข่
ลู
มันจับมาอยู่ใน
ทำ
ถูกค่ะ
รู้แล้วว่าถูก
ถูกค่ะ
ทำไมถ้ำอีหนูคนนี้มันต่ำจังวะ ไอตัวแรกถ้ำ
เออ
ไอตัวสองก็ถ้ำ
เออ
ไอตัวนี้มาถ้ำโอ้โห
ถ้าผู้หญิง
อะไร
ถ้าผู้หญิง
มึงพูดเพื่ออะไร
งอ
อ๋อ ข้อมือ
อยู่ในถ้ำค่ะ
ครับผม
คือว่าความรักของหนูในตอนนี้นะคะมันช่างหวาน
อม
ขม
อม
หวานอมขมกลืนสิคะ
ผมจะไปกินทำไมก็อมไม่ได้อีหนู
อาจารย์หนูชอบกลืนค่ะ
อ๋อดีจ้ะ
คุณน้าคะตอนนี้นะคะดูสิคะเนี่ยหนูถูกไอ้ไข่
ลู
มันจับตัวมาเนี่ยหนูยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ
ไม่ได้กินมากี่วันแล้วเนี่ย
อุ้ยตั้ง7-8 วันแล้วค่ะคุณน้า
แล้วอยู่ได้ยังไงไม่กินข้าว
หนูกินพิซซ่า
อยู่ในถ้ำ กินพิซซ่า กูอยากเห็นหน้าคนส่งจังเลย มึงคิดอะไรอยู่มึงรู้ได้ไง
หนูให้เขาส่งแบบ Delivery
โอ้ยดีดีดีจ้ะ
ใช่ค่ะนี่คุณน้าคะ
ในขณะเดียวนั้นเอง
ทำไม
เมื่อไหร่แฟนหนูจะมาสักทีก็ไม่รู้
นะพระเอกก็เดินทางมาถึง
หนูจะงอนแล้วเนี่ย
เสด็จเดินทางมาถึงนะ